มีใครใส่คอนแทคเลนส์บ้างคะ และรู้ไหมคะ ว่าความจริงแนวคิดของคอนแทคเลนส์มีมานานแล้วกว่าหลายร้อยปี ย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันห้าร้อยแปด เลโอนาร์โด ดาวินชี ได้บันทึกแนวคิดเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลง การมองเห็นโดยใช้น้ำ หลังจากนั้นอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี เรเน เดสการ์ตได้เสนอไอเดียเกี่ยวกับเลนส์ที่สามารถวางบนดวงตาได้โดยตรง แต่ในตอนนั้นยังไม่สามารถใช้งานได้จริง จนกระทั่งในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด นักเป่าแก้วชาวเยอรมัน เอฟ เอ มุลเลอร์ ได้ผลิตคอนแทคเลนส์ใสขึ้นมา แม้ว่าจะยังไม่สามารถแก้ไขการมองเห็นได้ดีนะ แต่ทว่าก็ได้สร้างความหวังความเป็นไปได้ของคอนแทคเลนส์ในช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ นักวิทยาศาสตร์สามารถพัฒนาเลนส์ไฮโดรเจลที่มีความนิ่มและใส่สบายมากขึ้น และอีก สิบ ปีต่อมา คอนแทคเลนส์ชนิดนิ่มได้ถูกอนุมัติให้จำหน่ายได้ครั้งแรกที่สหรัฐ ซึ่งนี่เป็นจุดเริ่มต้นของคอนแทคเลนส์ยุคใหม่ จากนั้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ได้มีการเปิดตัวคอนแทคเลนส์ใช้แล้วทิ้ง ทำให้การใช้งานสะดวกขึ้น และช่วยลดปัญหาด้านสุขอนามัย ปัจจุบันคอนแทคเลนส์ได้กลายเป็นทางเลือกที่สะดวกสบายสำหรับผู้ที่ต้องการมองเห็นชัดเจนโดยไม่ต้องใส่แว่น และเพื่อนๆล่ะคะ มีใครในที่นี้กลัวการใส่คอนแทคไหมคะ?